สวัสดีครับ วันนี้มีรอก spinning จากค่ายอาชิโน่เข้าใหม่ 4 รุ่น ตัวแรกนะครับจะเป็นรอก Bassman รอก Bassman จะมีทั้งหมด 4 BB ตัวนี้แขนหมุนจะเป็นทรง robot นะครับ เป็นโลหะทั้งชิ้น แล้วก็ knob จะเป็น knob แต่งทรงฝักบัวคลิกเสียงเสียงดังนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะมีด้วยกัน 3 สีนะครับ จะมีเข้ามาเป็นสีแดงวาย สีเงินทอง และสีดำทอง ส่วนเบอร์จะมีเข้ามาตั้งแต่เบอร์ 1,000 จนถึงเบอร์ 6,000 รุ่นที่ 2 นะครับจะเป็นรอก GS รอก GS จะมีทั้งหมด 4 BB ตัวนี้แขนหมุนเป็นทรง robot เหมือนกันนะครับ แต่ว่า knob จะเปลี่ยนเป็น knob ไม้คลิกเสียงดังเหมือนกัน รอก GS จะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ จะมีเป็นสีฟ้า สีแดง และก็สีทอง ส่วนเบอร์จะมีตั้งแต่เบอร์ 1,000 จนถึงเบอร์ 6,000 รุ่นที่ 3 นะครับ จะเป็นรอก UD รอก UD จะมี4บวก1 BB นะครับ จะมีการตีกลับเพิ่มขึ้นมา แขนหมุนจะเป็นทรง robot เหมือนเดิม knob เป็น knob ไม้ คลิกเสียงดังกังวาน แต่รอก UD จะมีแค่ 2 สีนะครับ จะมีเป็นสีทองกับสีแดง ตัวนี้จะมีตั้งแต่เบอร์ 1,000 จนถึงเบอร์ 6,000 ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นรอกไทคูนรอกไทคูนจะมี5บวก1 BB ตัวนี้ก็คือการตีกลับนะครับ แขนหมุนเป็นทรง robot เป็นโลหะทั้งชิ้นนะ knob จะเป็น knob แต่งทรงฝักบัว ตัวนี้นะคลิกเสียงมันจะไม่ค่อยดังนะครับ คลิกเสียงจะเป็นแบบสปริงนะ ตัวนี้มันจะไม่ค่อยดังเหมือนแบบแผ่นนะครับ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันจะไม่หัก นอกจากนี้นะครับรอกไทคูนจะเป็นรอกสีเหลือบนะ ตัวนี้จะเป็นรอกสีเหลือบ จะเป็นสีฟ้าฟ้าอมม่วงนะครับ เหลือบตั้งแต่ตัว body จนฝานะครับ และอย่างหนึ่งก็คือที่สีที่ใช้เนี่ยจะเป็นสีออกกากเพชรนะ มี glitter ด้วยนะ ตัวนี้ด้านข้างของตัวรอกเนี่ยจะทำเป็นลาย Kevlar ไว้นะครับรอกไทคูนจะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ มีสีทอง สีแดง แล้วก็สีฟ้า มีเข้ามาตั้งแต่เบอร์ 1,000 ถึงเบอร์ 6,000 นะครับสำหรับนาๆที่สนใจรอก spinning จากค่ายอาชิโน่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอก Bassman รอก GS รอก UD หรือรอกไทคูนนะครับ ก็สามารถพูดคุยทักทายกันได้ แต่ถ้าเป็นลูกค้าในแพลตฟอร์มจิ้มที่ตะกร้าได้เลยอ๋ออย่าลืมเก็บคูปองใต้ตัวเลือกสินค้านะครับ ไว้ใช้เป็นส่วนลดค่าจัดส่งนะครับ